ครับผมสำหรับวันนี้มีรถ ท้ายสั้นเข้าใหม่มา 2 คันนะครับ จะเป็นรถขุดของ Komatsu PC 20 MR-1 ทั้ง 2 คันเลยนะครับ ครับสำหรับ 2 คันนี้นะครับจะเป็นท้ายสั้นหมดแล้วนะครับผมจะมีเต่ากระต่าย control น้ำมันด้วยนะครับผมแล้วก็ปั๊มจะเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องของ Komatsu 3สูบครับมันเป็นแบบเดียวกันเลย ทีเนี้ยไอ้ฝั่งขวานี่จะได้เป็นบุ้งกีใหม่นะครับผมบุ้งกีสวยๆเลย ฝั่งซ้ายนี่บุ้งกีเดิมๆแต่ญี่ปุ่นนะครับยังสวยอยู่นะครับผมแต่ฝั่งนี้จะไม่มีมา ครับผมสำหรับแท็กยางนะครับ ฝั่งขวานี้นะครับผมแท็กยางใหม่ยังใหม่อยู่นะครับ สองเส้นนี้ แล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายมือผมนะครับ ก็ยังพอใช้ได้อยู่ประมาณ 70%ครับแท็กยาง ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่า ครับผมเครื่องก็จะเป็นเครื่องของโคโมสึ3สูบนะครับปั๊มจะเป็นปั๊มนิ้วนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ต่อมาคันที่2นะครับผม ก็เครื่องตัวเดียวกันนะครับ เครื่องเป็นเครื่องของโคมัสึนะครับ แล้วก็ปั๊มก็แห้งๆเลยนะครับผม ครับผมทางด้านซ้ายมือผมนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ ส่วนทางด้านขวาของผมนี้จะอยู่ที่ 305,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับของแถมนะครับรถสองคันนี้นะครับ ก็จะมีชุดซ่อมบำรุงชุดประแจ1ชุดนะครับผมแล้วก็ตัวอัจฉริยะ1ตัวนะครับ สำหรับ เครื่องตบดินก็ยังเหลือเพียง1รางวัลเท่านั้นเองนะครับผมเงื่อนไขก็คือต้องเอาคลิปมาให้ทางร้านเราดูแล้วดูจากคลิปนี้มาแจ้งทางร้านเราครับทางร้านเราก็จะแถมเครื่องตบดินไปให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเครื่องตบดินยังเหลือเพียง1รางวัลเท่านั้นเองนะครับสำหรับ2คันนี้ครับทางบริษัท CNPTractor เราได้ทำการเปลี่ยนเบาะอะไรให้ใหม่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบนู่นนี่นั่น ระบบน้ำมันเปลี่ยนถ่ายของเหลวนู่นนี่นั่นทางบริษัทเราเก็บงานให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับก็คือไปถึงลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับก่อนส่งเราจะอาจจะมี test นู่นนี่นั่นให้นะครับผม